I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้ก็พามาดู 125 ครับ ตัว รู้แต่ว่าก็แรงพอตัวครับ ก็จะพามาดูอะไรครับ ก็ไล่มาจากข้างหน้านะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น ปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมแล้วก็เป็น จานแต่ง ก็เป็นล้อน้ำเงินเป็นยางใหญ่ครับเป็นเบอร์70 90นะครับ ก็ ไล่มา ข้างบนก็จะเป็น แฮนด์แต่งปรับระดับนะครับ ก็ปรับได้6ระดับแต่ตัวนี้พังแล้ว ใส่ไม่ได้แล้วพังแล้ว ก็มีน็อตสี ก็มา ตัวนี้ครับ ไล่ไปที่เครื่องครับ เครื่องก็จะเป็นสเต็ป53ครับ แล้วก็เป็นน็อต เครื่อง ตัวนี้คาบูก็เป็นเอ็นโปแต่ลูกนี้เป็นของปลอมครับ คาบูล้วนละ ก็มีอุด ตัวนี้เป็นชักเดิมครับใส่มีแคมแล้วก็ลูก ก็นี่มาก็ไล่น็อต มาทั้งคัน ก็เป็น สเตอร์ข้างหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมขอดูก่อน น่าจะเป็น เบอร์ 30 31นะครับทุกคนนะ สเตอร์31นะครับ ให้เพื่อนดูรอบคันนะ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะมาฟังเสียงกันครับ สตาร์ทฟังเสียงไง นี่เป็นมือสตาร์ทของเรา คนสตาร์ทของเรา เสียงก็จะได้ประมาณนี้ครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้ครับ ให้ดูรอบคันครับ